สวัสดีครับ เอา วัยรุ่นพลังใบเสื้อสีอะไรวะ สีส้มเอาเจอกับ แข้งโคจสารมันเปลี่ยนชื่อทีมไปแล้ว เอาละครับเดินทางกันต่อครับ นี่ครับแม่นำทุกท่านเข้าสู่สนาม BB Sportbest ครับชมการแข่งขันฟุตบอลมินิ สิบสอง ทีม สุดท้ายครับนี่ครับ สองศูนย์สองสี่ นี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมงานทางด้านวัยรุ่นพลังใบอยู่ในชุดสี นี่แหละครับลองน้ำสีส้มนี่แหละครับจะเจอกับทีมงานทางด้านแข้งอะไรกับแข้งโคจสารเอาละครับสำหรับนี้แข้งโคจสารได้บอลแล้วพลิกบอลบินมาครับตรงกลางสนามเอาละครับนี่ครับเจอกับกองหน้ากองกลางตัวเก๋าอย่างทีมงานทางด้านวัยรุ่นพลังใบนำทัพโดยเจ้าบัตเตอร์นี่แหละครับพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าตี ฮิตแล้วลูกนี้ใส่อีกทีโอ้โหผู้สาวโตวันนี้ผู้สาวโตจำเป็นครับเอาละครับว่ายังไงครับแล้วก็เตะได้แม่นด้วยเฮ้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 ยบงโคกโยกมาแล้วก็เข้ามือของผู้รักษาประตูไปจ้า เอามาที่เจ้าฟลุกครับนี่ครับเปิดบอลยัดมา แล้วก็ใส่ซ้ายแล้วโอ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้ยบินปัดแบบดิจิตอลครับมาเหลือจะจะจะเชื่อเอาแล้วก็สายใส่อีกทีหนึ่งก็ออกออกหลังไป
กำลังไปครับ
เอาละครับสองนาทีลูกไม่ใช่ดีกว่าเออ
สองนาทีกำลังไปครับ
เอาละครับได้บอลอยู่ครับแข้งโคชสาร เอฟ ซี เอาละเว้ยของดีจากบ้านแถวบ้านสินรงค์ได้บอลอยู่สำหรับนี้แย่งกลับมาคืนนี่แหละครับเจ้าชิมเปิดบอลมาให้ลูกสวยโอ้ยโคตรดีน้ำหนักบอลโคตรได้แล้วลูกนี้ใส่ซ้ายเรียบโก้เรียบโก้ โอ้ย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  โอ้นี่แหละครับดูการเปิดบอลของซ้ายเอเชียนี่แหละครับแม่ขวายุโรปสำหรับเจ้าชิมนี่แหละครับแม่แอซิดไปเลยสำหรับเจนี้แล้วก็ขึ้นนำไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาละครับเดินทางกันต่อครับนี่ครับแม่สำหรับทีมงาน วัยแล้วก็วัยรุ่นพลังใบมาที่จัตเตอร์ครับพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าตีหิตได้บอลเปลี่ยนแกนทางกลับซ้ายครับว่ายังไงครับเปิดบอลยัดมาอีกทีหนึ่งลูกนี้แล้วเข้าทางของในร่องน้ำสีดำลูกนี้กระชากบิดใส่ซ้ายโอ้โหต้องชมผู้จับตูนี่แหละครับอาชีพของเขาครับนี่ครับแม่จับกบเอออาชีพแรกนี้โอ้โหจับประตูแล้วก็ลูกนี้ออกข้างไป อย่าถามว่าข้างไหนนะข้างหลังอะดิ เอาละครับเดินทางกันต่อนี่ครับให้บอลมา บิดมาได้ แล้วก็ยังไงแบบไหน อ่า ออกไปเสียแล้วครับ เอาละครับดูกันต่อสำหรับนี้ครับได้บอลกระชากลากเลื้อยมาแล้วก็ออกข้างไปจะทุ่มบอลมาใหม่ครับสำหรับนี้เอาละเว้ยเอาละวะอ้าวแล้วก็เสียบอลไปแล้วลูกนี้ให้บอลแข้งโคจสารนี่ครับรองน้ำสีดำครับพวกเขาตามอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วยัดมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านนี่แหละครับแบ็กซ้าย เอาละครับพาบอลมากระชากลากเลื้อยล่อเปิดบอลลูกนี้ไม่มีใครครับแล้วก็นี่แหละครับออกไปเองครับ มาที่ผู้รักษาประตูครับนี่ครับ โอ้ยดูการเปิดบอลดีด้วยครับหน้าตานี่ครับหน้าตาเหมือนโจรแต่นี่ครับแม่อาจจะไปอ่อนโยนกับนี่ครับแม่ จุดซ่อนเลนเอาละครับดูกันต่อลูกนี้คว้ายังไงไปไม่ดีเปิดเปลี่ยนแกนให้กับทางกลับขวาแล้วดึงโอ้โหดูครับ skill มันแล้วลูกนี้เกือบไปเอาละครับมาที่จะฟลุกแล้วให้บอลมาสวยสำหรับนี้และนี่จีหาแล้วหลุดไปแล้วเป็นหรือไม่เป็นเป็นหรือไม่เป็นแล้วเรียบเฮ้ยโอ้โหยังเซฟไม่ได้เฉยโอ้ยอภินิหาร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอาจารย์ฟาวโอ้จาน ไม่ฟาวอ่ะ เอาละครับดูกันต่อ <laughs> สำหรับนี้เอาละไว้ไว้ยังไงไปไม่ดีครับแล้วก็นี่ครับข้อมือของผู้สาประตูนี่ครับผู้สาประตูบอกเลยว่าถ้าแกพุ่งเหมือนกิ้งลงตะตีลกาแล้วก็นี่ครับกลับมายืนได้และย้อนกลับมาใหม่ครับสำหรับนี้ผู้สาประตูตีบอลเข้ามาตรงกลางพลิกบอลบิดไปเอาละครับแม่ว่ายังไงครับสำหรับนี้มาที่ไอ้ปืนโตเบอร์หกสิบหกเบิ้ลวันทูสวยสี่สิบสี่เบิ้ลให้กับด้านบนแล้วต้องชมนี่เจ้าปอนฟลุกลุกปอน สี่สี่โอ้โหดูครับแม่สำหรับวัยรุ่นพลังใบมาที่เจ้าบัตเตอร์ พอหนุ่มหน้ามนคนหน้าตี หิต เอาละครับนี่ครับเดินทางกันต่อ ให้บอลมาสำหรับนี้ครับเกี่ยวบอลมาได้แล้วลูกนี้ว่ายังไงไปไม่ดีครับเอาละเว้ยอาลาวาครับ เคาะก็ไปคืน เบิ้ลย้อนกลับ แล้วก็นี่ฮะไม่ได้ ใส่ซ้ายโอ้โห ยังอยู่ เอาละครับเดินทางกันต่อนี่แหละครับในร่องน้ำสีส้มครับนี่ครับวัยรุ่นพลังใบมาที่เจ้าบัตเตอร์ครับพอหนุ่มน้ำมนต์คนหน้าตี และย้อนกลับมาใหม่ครับเอาละครับได้บอลอยู่ครับถ่ายบอลมาเรื่อยๆครับเวลายังมีครับนี่ครับเจ็ดนาทีดูการเปิดบอลครับนี่น้ำหนักบอลดีเหลือเกินครับไหลหลังแล้วพลิกสวยแล้วย้อนใส่ซ้ายเรียบ go เรียบ go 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 ฮิบ go ฮิบ go ฮิบ go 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 เอาละครับนี่แหละครับหนีห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับทีมงานทางด้านวัยและก็วัยรุ่นพลังใบ เอฟ ซี เอาละครับดูกันต่อครับ มาที่ยฟุก เบอร์เจ็ดได้บอลเอาละเว้ยเอาละวาสำหรับเจดีดีครับแข้งคนจะสารพวกเขาตามอยู่ที่สองตุงแล้วมาที่เจ้าฟลุกเปิดบอลแม่นด้วยไหมแล้วปล่อยออกไปเลยครับสำหรับนี่ครับแบ็คขวาไอ้ปืนโตเอาละครับเดินทางกันต่อครับมาที่นี่แหละครับผู้รักษาประตูฮอบบิท ว่ายังไงครับ แข้งคนจะสารย้อนกลับคืนผู้สับตูเบิ้ลไปใหม่แล้วก็วันทูสวยครับเข้ามาตรงกลางเอาละครับได้บอลสำหรับนี้แล้วเข้าทางอีกทีแม่เกือบไปครับสำหรับนี้ยังได้บอลครอบครองกันอยู่ เอาละครับสำหรับจุดนี้ได้บอลสำหรับนี่แหละครับเจ้าฟลุกเปิดบอลมาสวยแล้วไซก่อยแม่ลูกนี้เข้ามือของผู้สับตูปะปะปะไปเอาละเว้ยเอาละวาพวกเขาจะกลับมาได้หรือไม่ให้บอลเปลี่ยนแกนแล้วลูกนี้มองแล้วย้อนกลับมาจะจบได้หรือเปล่าบิดยัดซ้ายโอ้โห นี่ครับไม่ถึงพิชมี่เด่นแล้วก็เด่นนาโพ เอาละครับนี่ครับมา เข้าทางไป แข้งคนสารดิ อ่า ขยับมาแล้วก็ลูกนี้บิดล็อกหนึ่งมาที่นี่ฮะให้บอลมาแล้วก็มาที่ไอ้ปืนโตแบ็คขวาเข้ามาตรงกลางซ้ายเติมแล้วดูการการให้บอลครับดีเหลือเกินครับแม่แล้วก็ต้องชมนี่เจ้าฟลุก โอ้ยออกไปอ่านเกมเลยครับอ่านกิน เซตบอลกันต่อครับนี่ครับสำหรับทีมงานทางด้านวัยรุ่นพลังใบ เอฟ ซี ครับในร่องน้ำสีส้มเอาละครับมาที่เจ้าฉิมนี่ครับซ้ายเอเชียเปลี่ยนแกนมาเจ้าปืนโตนี่ครับขวาสโลไลท์แล้วลูกนี้ว่าไงได้หรือเปล่าได้หรือไม่นี่ครับบิดมาแล้วย้อนกลับมาใหม่มาที่เจ้าฉิมเจ้าฉิมเปิดบอลอีกทีหนึ่งแล้วก็แล้วก็ บังบังแล้วนี่ครับมาที่ฮอบบิทสำหรับผู้สับตู เอาละครับเดินทางกันต่อนี่แหละครับแม่สำหรับร่องน้ำสีดำพวกเขาจะกลับมาได้หรือเปล่านี่แหละครับขอแค่ตุงเดียวกลับมาก่อนแล้วมาจังหวะนี้หลุดไปแล้วก็โอ้โหเอาละครับแม่คว้ารับได้สบายสบาย เอาละครับเจ้าฉิมนี่ครับซ้ายเอเชียเปิดบอลยัดมาแล้วก็ลึกไปแล้วครับสำหรับทีนี้ครับมาดูเดินทางกันต่อหาที่ แบ็กซ้ายครับ ดูครับแม่โอ้โหดูการเปิดบอลน้ำหนักบอลใช้ได้แล้วเกี่ยวบอลลงดีด้วยสำหรับจังหวะแรกครับนี่แล้วก็บิดล็อกดึงครึง จะใส่ซ้ายได้ไหมแล้วเรียบโอ้โหเอาแล้วเว้ยนี่แหละครับอภินิหารผู้สามตูโอ้โห ยังอยู่ครับเอาละเว้ยเอาละว่าเปิดบอลเยอะลึกมาอีกทีมาที่จะฟลุกฟลุกใส่ขวาเฮ้ยเรียบแป๊บโอ้โห ยังอยู่เอาแล้วครับมายังอยู่ตรงนี้ที่เธอคนเดียวครับสำหรับทีนี้แล้วก็ยังไม่เข้าครับพวกเขา แข่งคนสาร มาที่เจ้าฉิมครับนี่ครับซ้ายเอเชียแล้วอ้าวลูกนี้จับบอลไม่ดีครับโอ้โหน่าเสียดาย วันทู เอาละครับเปิดบอลมาสำหรับนี้ครับ แล้วก็เรียบโอ้โหเอาแล้วครับแม่เหลือจะเชื่อ ลูกนี้ยังไม่ได้แล้วก็ใส่อีกทีโอ้ยเอาเอาดีเออเอาดีเออแม่เหนียวหนึบแน่นหนับครับสำหรับผู้สามตัวฮอบบิทแล้วเปิดบอลสำหรับนี้อ่านเกมได้ดีครับจะฟลุกลูกปอลแล้วให้บอลมาที่เจนแล้วก็จะมีเจมแล้วก็จะมีเอาละครับปิดแกนให้บอลแล้วให้ลูกนี้เปิดมายังติดอีกแล้วครับโอ้โห นี่แหละครับแม่ คู่นี้ โอ้โหเอาละครับเดินทางมาถึงนี่แหละครับสองนาทีสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดครับ แล้วก็ใส่อีกทีหนึ่งก็ยังไม่เข้ากรอบครับ ใส่ไข่ด้วยใส่ไข่ด้วย แล้วใส่เรียบโอ้โหเหลือจะเชื่อนี่แหละครับฮอบบิทเซฟไว้ได้แล้วโอ้โหดูการโยนอุ้ยมึงโยนบอลแม่งเอ้ยกูว่าเล่นแฮนด์บอลมาแน่นอนเลยว่ะประตูแฮนด์บอลอู้จับดีเฉยเอาละครับดูกันต่อใส่ขวาเรียบแป๊บโอ้โหไอ้สาวบัดซบเอาละเว้ยลูกนี้โตแล้วแข้งของสารจะได้หรือเปล่าบิดบิดให้กับเบดเดจมี่เดนนาโพจะได้ใส่ซ้ายเรียบเอ้ยยังอยู่โอ้โห แม่งยิงยังไงก็ โอ้ยังติดเซฟยืนตำแหน่งได้ดีเหลือเกินครับสำหรับนี่หรือผู้รักษาประตูฮอบบิท โอ้โห เอาละครับว่ายังไงไปไม่ดีครับสำหรับทีนี้บิดกระชากละลากละเลื้อยย้อนกลับมาเอาละครับมาที่ไอ้ปืนโตแบ็คขวามาที่เจ้าชิมบิดมาคือโอ้โหเอาละครับเจ้าชิมโดนแล้วลูกนี้แย่งกลับมาคืนเอาละครับเจมี่ลูกนี้แล้วก็นี่ครับเจอโอ้โหรถถัง เอาละครับรถถัง แล้วก็อ่านเกมได้ดีครับเอาละเว้ยเอาละวาครับสำหรับนี่แหละครับทีมงานทางด้าน วัยรุ่นพลังใบ ได้บอลล็อก บิดให้คืนสายเติมครับนี่ครับโอ้เลือกสัตว์ตัดสินใจยิงเองแล้วลูกนี้ยิงออกเรียบร้อยดี คือ เฮ้อเอาแล้วครับแล้วก็นี่ครับแม่สกอร์สูงไปเลยครับสามประตูต่อศูนย์แล้วจ้าเอาแล้วก็เดินทางกันต่อครับ เอาแล้วครับขยับมากันต่อ ให้บอล นี่ครับวัยรุ่นพลังใบโอ้โหดุดันเหลือเกินครับแมตช์นี้เอาละครับมาที่เบอร์เจ็ดลูกนี้ให้บอลสวยจะได้ประตูตีไข่แตกหรือไม่แล้วก็นี่ครับออกไปเลยครับหมดหมดเวลา